ย้อมภาพสองนางเอกดังสนิทกันมาตั้งแต่เข้าวงการ สามสิบ ปีผ่านไป มิตรภาพยังซี้ปึ้ก รักและสนิทที่สุดในวงการ เรียกได้ว่าเข้าวงการมาพร้อมๆกัน ทำให้ยังรัก และสนิทสนมซี้ปึ้กกันมาถึงทุกวันนี้ สำหรับความสัมพันธ์ของสองซุปตาร์ยุค เก้าสิบ แอน ทองประสม และนัท มีเรีย แม้ปัจจุบันต่างฝ่ายต่างยุ่งในบทบาทหน้าที่ของตัวเอง แต่ถ้าหากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะนัดเจอกันตลอด ทั้งนี้ย้อนกลับไปเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด ในวันที่นัท มีเรียควงสามีสุดหล่อ อ้ำ อธิชาติ เข้าพิธีวิวาห์ ซึ่งฝ่ายเจ้าสาวก็ได้เอ่ยถึงเพื่อนแอน ทองประสมว่า แอนคือเพื่อนคนแรกในวงการที่นัทรักแล้วก็สนิทที่สุดจนถึงทุกวันนี้ ยี่สิบ กว่าปีแล้วมันยังอยู่มันไม่เคยเปลี่ยน และนัทเชื่อว่าแอนรู้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันก็รักเธอนะ เรารู้ว่าไม่มีอะไรที่จะมาพรากความเป็นเพื่อนของเราไปได้ ต้องบอกเลยว่ามิตรภาพของทั้งสองสาวยังคงเหนียวแน่นเสมอต้นเสมอปลายเช่นเดียวกันกับความสาวความสวย ที่กาลเวลาทำอะไรพวกเธอไม่ได้จริงๆ